สวัสดีค่ะ ดิฉันมาที่ศรี พัฒนานะคะ ที่สวนพริกของคุณประนอมบุญกำจัดนะคะ ที่ผู้ที่ใช้วีแพนต้าของเรานะคะ เนี่ยนะคะพริกแกสวยมากเลย นะคะ กำลังเก็บเริ่มเก็บเกี่ยวเก็บไม่ทันนะคะ พริกแดงเก็บไม่ทัน โอ้ไม่รู้ว่าเงินไปไหนหมดเนี่ยคุณประนอมเนี่ย ดูสิคะโอ้โห
ไม่รู้เงินไป
ดกทุกต้นสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ
นี่ เดินเลี่ยงเข้าไปในนี้ เนี่ยเดินเข้าซอยไปนั่นดู
เนี่ยค่ะ เยอะมากสวยมาก สวนพริก เนี่ยค่ะ ยาวสุดลูกหูลูกตา เดี๋ยวคุณประนอมช่วยบอกเนาะ วิธีใช้วีเพนต้าของเราคุณประนอมใช้ยังไงพริกถึงได้เม็ดใหญ่ขนาดนี้นะคะ
ใช้ตั้งแต่เริ่มแรกก่อนเริ่มก่อนมีดอกก็เริ่มใช้แล้วต้นมันจะเขียว ต้นเขียวต้นมันจะงามแล้วมันรู้สึกมันจะกินปุ๋ยกินยาได้ดีกว่า อย่างอื่นนะทุกทีไม่ได้ฉีดตรงนี้มันก็ยังไม่ค่อยดกพอฉีดร่วมกับ ยาบางตัวที่ฆ่าแมลงบ้างอะไรมันก็ ทำให้พริกเม็ดใหญ่แล้วก็ดกแล้วก็เม็ดแดงดี โรงงานบอกว่าพริกเม็ดสวยมาก
โอ้และแข็งเลยเนาะพริกเม็ดแข็งปัดเลย
มันใหญ่ด้วยแล้วก็เพราะว่ามันสมบูรณ์หมายความว่ามัน ไม่ต้องเปลืองปุ๋ยนะถ้าใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้ไม่มากใช้1 ช้อนในซองเขาอะแล้วก็ฉีด อาทิตย์ละครั้งแค่นั้นเองจะประหยัดปุ๋ยได้เยอะ ไม่ต้องใช้อย่างอื่นมากเลยที่นี่ไม่ได้ฉีดมาก อันนี้ก็เก็บเนี่ยว่าทุกวันศุกร์ก็เก็บไป2 ครั้งเก็บไปแล้วก็2 วันแล้วแดงอีกแล้วมันดก
นี่ค่ะเก็บไม่ทันเลยเนาะโอ้โหสุดยอดมากเลยเนาะวีเพนต้าของเรา
ใช่ โรงงานบอกว่าพริกเม็ดสวยมากพริกเม็ดใหญ่
นะคะ นี่ค่ะเต็มทุกต้นเลยแล้วค่ะขนาดเก็บไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะเนี่ย
อันนี้เม็ดอย่างใหญ่เลย
เม็ดใหญ่ๆงั้นเลยค่ะขอบคุณคุณประนอมมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ